สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้หมูยนต์ขอนำเสนอขายรถเช่นเคยครับ วันนี้เป็นตัว MU-X ครับ ISUZU MU-X ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นโฉมตัว The Iconic นะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็น The Iconic เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นพิเศษของตัวปี สิบแปด เลยนะฮะ จะมีแค่ สอง สีเท่านั้น นั่นก็คือสีดำมุกแบบนี้นะฮะ แล้วก็สีขาวมุก แต่สำหรับตัวนี้เป็นสีดำมุกครับ จะสังเกตได้ยังไงว่ามันเป็นตัว The Iconic นะครับ จะเห็นได้ว่าสเกิร์ตด้านล่างนะครับ ทั้งด้านหลังนะครับ แล้วก็คิ้วล้อนะฮะ อย่างที่มองเห็นนะครับ คิ้วบริเวณซุ้มล้อพวกนี้เนี่ยมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ว่าเราไปซื้อแยกเพิ่มเติม จะเป็นตัว The Iconic จะเป็นลักษณะนี้เลยนะฮะ วันนี้มานำเสนอขายรถเช่นเคยนะฮะ สเกิร์ตอย่างที่เห็นสวยงามครับ ตรงรุ่นนะฮะ แล้วส่วนของไฟ daylight ด้านหน้านะครับ เป็นเต็มดวงแล้วนะฮะ มันจะสว่างอาจจะมองไม่เห็นแต่จะเป็นลักษณะนี้ครับ รอบตัวไฟโปรเจคเตอร์เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ รถมือเดียวนะครับ อืม การันตีไม่มีชนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยฮะ ก่อนอื่นผมจะเข้าไปทางประตู ทางคนนั่งด้านหลังก่อนนะครับ เพื่อจะได้สังเกตอย่างอื่นได้ง่ายนะฮะ โอเค เข้ามากันแล้วนะฮะ ก็เริ่มต้นที่ด้านหลังก่อนนะครับ มีออปชันอะไรบ้างนะฮะ ตัวนี้แน่นอนเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังแท้นะครับ โรงงานนะครับ พนักพิงนะครับ เป็นบุนุ่มแล้วนะครับ ลายตรงนี้นะฮะ สวยงามนะครับ เป็นลายตารางแล้วฮะ ส่วนแอร์ด้านหลังนะครับ สามารถปรับความแรงของพัดลมตรงนี้ได้นะครับ แต่ต้องเปิดจากบริเวณด้านหน้าก่อนนะครับ ถึงจะสามารถมาปรับตรงนี้ได้ ส่วนจอตรงนี้นะครับ เป็นจอ ดี วี ดี นะครับ สามารถเปิดใช้งานได้ปกตินะฮะ เป็นจอโรงงานนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ติดเสริมนะครับ ใส่แผ่น ซี ดี ด้านหน้านะครับ หรือ ดี วี ดี ด้านหน้าก็สามารถมาปรากฏที่ด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับด้านหลังมีออปชันเพิ่มเติมอีกนั่นก็คือที่ชาร์จนะครับ มือถือ สอง จุดนะครับ ยู เอส บี แล้วก็ตัวปลั๊กบ้าน หนึ่ง จุด ซึ่งสามารถชาร์จได้ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งออปชันตรงนี้ผมชอบมากๆนะครับสำหรับ MU-X ตัวนี้นะครับ เรามาดูด้านหน้านะครับ ตัวด้านหน้าจอตรงกลางนะครับ ใช้งานได้ครบถ้วนครับ Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ Navigator นะครับ แอร์นะครับ ปรับอุณหภูมิออโต้นะครับ ส่วนเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะฮะ Airbag นะครับ คู่หน้านะครับ แล้วก็มาที่พวงมาลัยกันครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ ทางซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ Multifunction นะครับ การใช้เกี่ยวกับตัวเครื่องเสียงรับสายนะครับ วางสายนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดได้นะครับ ทางด้านขวานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Cruise Control นะครับ ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะยังไม่เป็น Adaptive นะฮะ น่าจะเป็น Cruise Control ธรรมดานะครับ แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันต่อครับ โอเคครับ สำหรับเจ้าตัว มิวเอ็กซ์ ตัวนี้นะฮะ วิ่งมาอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโล ไมล์แท้นะครับ การันตีเข้าศูนย์ตลอดอายุนะครับ มีใบยืนยันการเข้าศูนย์นะครับ เมื่อเดือน เก้า ปี หกสี่ นะครับ เข้าเมื่อตอน ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ โทษทีครับ ห้าหมื่นสี่พัน นะฮะ ครั้งต่อไปก็คือ หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ที่จะต้องไปเข้านะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็มีออปชันในส่วนเพิ่มเติมก็คือ ตัวนี้ก็คือ <coughs> ระบบ อี เอส ซี ที เอส ซี นะครับ ระบบช่วยการขับขี่ในทางลาดชัน แล้วก็ระบบการช่วยทรงตัวนะครับ แล้วก็มีในส่วนของไอตัว Auto Start Stop นะครับ Engine นะฮะ <coughs> ขออภัยครับ คู่มือนะครับยังอยู่นะครับ ครบก็จะประมาณนี้นะฮะ และส่วนเพิ่มเติมที่ผมชอบมากก็คือในส่วนของกระจกมองหลังตัวนี้จะเป็นตัดแสงอัตโนมัตินะครับ มาจากโรงงานนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกล้องหน้าเป็นกล้องอัดแบบ built-in นะครับ เป็นกล้องอัดในการเดินทางนะครับ แบบ built-in นะครับ ความคมชัด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หกสิบ frame rate นะครับ ก็ตัวนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อกล้องติดเพิ่มแต่อย่างใดนะฮะ คุ้มกันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องเครื่องกันต่อครับ โอเคครับ มาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ ไปเร็วนิดหนึ่งนะฮะ แดดค่อนข้างร้อน หัวน็อตฝากระโปรงสวยนะครับ ริ้วรอยเดิมโรงงานนะครับ แก้มฝั่งคนขับนะครับ ค่อยๆดูกันไปนะฮะ หัวน็อตสวยนะครับ คานหน้านะครับ ริ้วรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ หัวน็อตนะครับ คานหน้าสวยงามนะครับ เช่นเดียวกันครับ ฝั่งคนนั่งเหมือนกันนะครับ เพจนะครับ สวยงามนะครับ หัวน็อตฝั่งคนนั่งนะฮะ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะฮะ หัวน็อตฝากระโปรงสวยเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ เทอร์โบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ตัวนี้จะมี เอ บี เอส มาให้ด้วยนะครับ อย่างที่เห็น โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะสรุปราคากันนะครับ โอเคครับ สำหรับ MU-X คันนี้นะฮะ ปี สองพันสิบแปด หนึ่งจุดเก้า ตัวท็อปนะครับ ตัว The Iconic นะครับ ชุดแต่งโรงงาน ทางเราเสนอขายอยู่ในราคา แปดแสนเก้าหมื่น บาท ย้ำนะครับ แปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ทั้งนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ราคากลางสามารถจัดได้เกินถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาทกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ทางเราขายเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ หากสนใจอยากติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ อยากต่อรองราคา ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง ครับ ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง ขอบคุณครับ